สวัสดีครับ ผมนายพุทธิเมธบัวลอยนะครับ เป็นวิศวกรฝ่ายขายจากบริษัท Cerathai นะครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าเวลา จะเลือกซื้อเครื่อง CNC Tapping Center สักตัวหนึ่งนะครับ เราควรเลือกจาก คุณสมบัติพื้นฐานยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาบอกคุณสมบัติพื้นฐานเบื้องต้นครับ 5 ข้อในการเลือกซื้อเครื่อง Tapping Center นะครับ ก็อันดับหนึ่งเลยนะครับ เราควรจะเลือกซื้อเครื่องจักรที่มีความเร็วรอบที่สูงนะครับ ไม่ต่ำกว่า 12,000 รอบนะครับ ข้อ 2 เลยก็คือขนาดโต๊ะนะครับ ขนาดโต๊ะต้องมีความกว้างคูณยาวมากพอนะครับ ให้สมส่วนกับตัวเครื่องด้วยนะครับ เพื่อวางชิ้นงานได้นะครับ แล้วก็มีขนาดโต๊ะที่รับน้ำหนักชิ้นงานได้นะครับ 3 เราควรจะเลือก จากคุณสมบัติที่ว่าการเปลี่ยน tool นะครับ การเปลี่ยน tool ที่เร็วนะครับ เวลาเราเปลี่ยน tool จาก 1 ไป 2 จะได้ ลด second time ได้ 4 นะครับ ก็คือความเร็วเคลื่อนที่ของแกน x y z นะครับ จากเคลื่อนที่ไปจะได้เคลื่อนที่เร็วๆนะจะทำงานได้เสร็จเร็วขึ้นนะครับ สุดท้ายก็คือ tool นะครับ ต้องมี tool จำนวนที่มากพอนะครับ ก็เบื้องต้นคือคุณสมบัติเบื้องต้น 5 ข้อที่ไว้เลือกซื้อเครื่อง CNC Tapping Center สักตัวหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับทางบริษัทเราก็มีเครื่อง CNC Tapping Center นะครับยี่ห้อ Hyundai Via นะครับ เป็นของสัญชาติเกาหลีนะครับ รุ่น iCut 380T นะครับ ซึ่งมากับฟังก์ชันคุณสมบัติพร้อมในการปาดหน้างานกัดข้างเจาะ ทำเกลียวตาร์เกลียวนะครับ ครบหมดเลย แล้วก็มีคุณสมบัติเบื้องต้น 5 ข้อที่กล่าวมาข้างต้นด้วยนะครับสำหรับรุ่น iCut 380 ตัวนี้นะครับ
iCut 380T รุ่นนี้มาพร้อมกับ ความเร็วรอบ 12,000 รอบต่อนาที มีระบบการเปลี่ยน tool แบบ Twin Arm เพื่อความรวดเร็ว มีขนาดโต๊ะ กว้าง 600 ยาว 380 มิลลิเมตร มาพร้อมกับ แกนที่ 4 เป็นระบบ Indexing นะครับ เป็น Rotary Indexing ไว้คอยบิดชิ้นงาน เจาะได้แล้วก็ทำเกลียวได้ในครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนงานบ่อย 3 นะครับ Tool Magazine นะครับ เรามี tool ถึง 20 tool ไว้คอยให้ลูกค้า เลือกใช้งานได้อย่างหลากหลาย Control Fanuc จากญี่ปุ่นนะครับ เพื่อความ ง่ายต่อการทำงานของช่างในปัจจุบันนะครับ แล้วระบบ ดูแลหลังการขายในส่วนของเครื่องจักร 1 ปี และในส่วนของชุด control อีก 2 ปี
หากลูกค้าท่านใดนะครับมีความสนใจในเครื่อง CNC Tuning Center นะครับ คุณภาพมาตรฐานสากล อยู่นะครับก็อยากให้ แวะเข้ามาดูนัดกันเข้ามาดูได้ที่บริษัท Cerathai นะครับตามที่อยู่ด้านล่างที่เราด้านล่างที่ขึ้นไว้นะครับหรือโทรหาเซลล์หรือว่าโทรเข้ามานัดเข้ามาดูเครื่องหรือนำชิ้นงานนะครับเข้ามาลองทดสอบได้นะครับ ก็นอกเหนือจาก เครื่อง Hyundai Via แล้วนะครับเรายังมีเครื่อง CNC Swiss Type นะครับ เป็นรุ่น auto เป็นพวกระบบ auto lathe นะครับยี่ห้อฮันหวานะครับจากเกาหลีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ด้วยทีมงานและก็ประสบการณ์นะครับกว่า 30 ปีที่ทำงานร่วมกันกับ Hyundai Via แล้วก็ฮันหวานะครับเรามีทีม service คอยให้บริการหลังการขาย อย่างมืออาชีพนะครับประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะครับในการซ่อมและก็ดูแลเครื่องจักร ฮุนไดเวียและฮันหวานะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ